เอริกเทนฮากไฟเขียวเป็นที่เรียบร้อย พร้อมที่จะปล่อยแม็กไกวร์และก็แม็กโทมิเนทิ้งในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ อ่า ก่อนที่จะฟังกันนะครับ ผมขอเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วย สื่อดังอย่าง Talk Sport กระพือข่าวว่าเอริกเทนฮากนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะปล่อยแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็สกอตแม็กโทมิเนออกจากสโมสรแล้ว ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าแม็กไกวร์เนี่ยกลายเป็นเพียงตัวสำรองเท่านั้นในฤดูกาลนี้ โดยทางด้านของเทนฮากเนี่ยเลือกใช้งานเป็นมาร์ติเนส วาราน ลินเดเลิฟ แล้วก็ลุคชอ อย่างไรก็ตามนะครับทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดและก็แอสตันวิลล่าเนี่ยเคยตกเป็นข่าวกับสตาร์ชาวอังกฤษรายนี้ด้วย แต่ดูเหมือนว่ายูไนเต็ดยังจะไม่ปล่อยตัวไปในซีซั่นนี้ ส่วนทางด้านของแม็กโทมิเนนะครับก็ตกเป็นข่าวเรื่องของการย้ายสังกัดเช่นกัน โดยมีสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดให้ความสนใจอยู่ก่อนที่ตลาดหน้าหนาวนี้จะปิดลง ยังมีรายงานเพิ่มเติมอีกนะครับว่าโค้ชชาวดัตช์รายนี้เนี่ยต้องการที่จะเก็บนักเตะสองคนเอาไว้ก่อน เนื่องจากว่าสโมสรเนี่ยมีโปรแกรมลงสนามทั้งสี่รายการ และเมื่อฤดูกาลนี้จบลงนะครับเชื่อว่าเทนฮากเนี่ยจะไม่ขวางทางเลย ถ้าเกิดว่ามีสโมสรไหนยื่นข้อเสนอที่น่าพอใจมาขอซื้อแม็กไกวร์แล้วก็แม็กโทมิเน่แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับแข้งสองรายนี้คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ